ในวันที่ฝนตกนะครับ เราก็จะมาเดินเช็คสต็อกรถตู้นอกจากพวกเวนจูรี่คอมพิวเตอร์เราไฮเอ็ดแล้วก็จะมีพวกรถตู้หรูนะเผื่อใครไม่มีโชมหน่อยละกัน เช่นมาเจ็ดที่เป็นประตูไฟฟ้าด้วยนี่ไงอันนี้พามาชมชมหน่อยละกันว่าสต็อกรถตู้เรามีอะไรเข้าใหม่มั่งจะบอกว่ารถตู้หรูก็เริ่มเข้ามาเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นเวลไฟเอาผ่านมาเจตตี้แต่มาเจตตี้จะไม่ค่อยออกสื่อเลยเพราะว่าอยู่ฝั่งกฤษฎาไงเราไม่มีโอกาสได้ทำก็จะจัดเต็มเลยนะไม่ใช่เบาะไฟฟงไฟฟ้าคู่หน้าหัวหมอนมิกกี้เต็มระบบเลยดีกว่านะครับโอ้โหของสวยๆงามๆมาจอดรออยู่ฝั่งนี้นั่นเองนะข้างหน้าก็สะอาดสะอ้านโครงสร้างดูทางเดิมดูเห็นไหมเห็นไหม เออ สวยๆข้างหลังก็มีเหมือนกันอันนี้ก็มาเจตตี้เหมือนกันนะครับผมนะสภาพสวยๆสีขาวด้วยแล้วดูดีใหม่ไม่ใหม่ลูกค้าดูนี่เอามาจอดผมไม่เคยทำคีสักครั้งเลยนะบอกบอกไว้ก่อนเลยนี่เห็นไหม ดอกแม่งแน่นๆเลยอะประตูไฟฟ้าก็อย่างที่บอกอะใช้งานทุกอย่างเหมือนฝาแฝดไหมเออทั้งหน้าทั้งหลังแต่คันนี้จะมีจอให้หรือจะคอมพิวเตอร์ใครจะยืนกลางว่าจะเอาคอมพิวเตอร์ให้ได้ก็มีให้เลือกหลายคันมี เอาจริงแต่เรามีเป็นร้อยนะรถตู้แต่มันจะรวมๆกันไม่ใช่ว่าเอ้ยคอมพิวเตอร์อย่างเดียวร้อยคันเลยจะบ้าเราจะหาจากไหนใช่ไหมล่ะได้ใส่เป็นร้อยนี่ด้วยว่ะเอ้ยแม็กแม็กฟอร์จูเนอร์อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ปีสิบเจ็ดอยู่เจ็ดแสนกว่าชมหน่อยชมนิดนึงนิดเดียว แต่งวีเบาะสีเบจนะจะผ้าคงผ้าแขนครบนะ เออทีวงมีทีวีมีให้ลำโพงมีให้แอร์ไมโครบัสไหมเออเผลอบัสด้วยมั้งนี่เออใช่แอร์ไมโครบัสด้วยนะครับผมนะอัพดูไฟนิดนึงดูไฟนิดนึงดูไฟนิดนึง อ่ะเป็นไงสวยไหม เด่นสง่านี่นี่ก็เปิดไฟได้นะเต็มระบบไปล่ะเออคอนโซลตรงแล้วปูพื้นเป็นพื้นไม้ด้วยเออแล้วก็ได้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยขับสนุกขับทางไกลก็สบายเจ็ดแสนกว่าเจ็ดแสนกว่าเต็มวีเต็มระบบแล้วไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับมาต่อคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเบาะใหญ่สามแถวเฉยๆเธอเบาะใหญ่สามแถวมีที่พักแขนให้นะสะอาดสะอ้านผ้ามงผ้าม่านมีให้เรียบร้อยนะครับเกียร์ธรรมดานะดูดูหน่อยไหมดูหน่อยไหมแหวกหน่อยนี่เห็นไหม ไม่ต้องแหวกเยอะนะเอาขนาดดีว่าคอมพิวเตอร์ไปแล้วอะผมไม่อยากลุยฝนนะตรงนี้ฝนตกแล้วขอไปนายยามคนไหนอันนี้เหรอดูหน่อยไหมล่ะไม่ได้มาดูนานแล้วนะขอดูหน้าป้ายแป๊บนึงได้ไหมอันนี้หน้าป้ายขายอยู่ร้านสามเก้าผมไม่ขายนะผมขายเพียงเก้าแปดเก้าแล้วเมื่อกี้เปิดห้องเครื่องให้ดูแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยมา น็อตไม่เคยขยับนี่นะแก้มซ้ายนะห้องเครื่องแห้งๆเลยเห็นไหมวัสดุที่เป็นพลาสติกที่เป็นยางเนี่ยไม่มีกรอบนะครับผมนะยังนิ่มๆอยู่เลยเก้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเองไปดูภายในกันหน่อยไหมรู้สึกว่าคันนี้น่าจะทำเป็นเบาะหนังมาให้นะจ๊ะทั้งคันเลยเบาะหนังเบาะหนังเฮ้ยเบาะหนังก็ดีนะเพราะว่ารถตู้มันเป็นรถสาธารณะหรือวิ่งทางไกลหรือใช้ในครอบครัวก็ตามแต่เบาะหนังคือเบาะที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความสะอาดเพราะว่ามันดูแลง่ายทำมารอบคันเบาะหนังมีที่พักแขนให้คอนโซลเตี้ยก็ได้ส่วนข้างหน้าเกียร์ธรรมดาจอเดิมดูซีมาติงยังไม่แกะเลยประมาณนี้แล้วกันแต่ถ้าไม่ชอบสีเทาก็มีสีขาวด้วยแต่ได้ขาวนี่ก็ได้จัดทรงลงแม็กให้สเกิร์ตให้ชุดแต่งรอบคันอันว่าประมาณนี้แล้วกันของป้าหอมคอหรือถ้าใครอยากตามหารถตู้อะไรอยู่ก็ลอง request เข้ามาได้พี่เผื่อทางผมมีแต่ส่วนน้อยนะที่ผมจะไม่มีเพราะว่าเรามีแทบจะทุกประเภทคราวนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าอยากดูข้อมูลเติมก็ดูใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมบ๊ายบาย